ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่เราจะพลาดไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เราจะมาบอกว่าท่านมีโอกาสในการที่จะได้คนเก่งๆเข้าไปทำงานและยังมีโอกาสในการที่ท่านจะได้รับการลดภาษี ทั้งภาษี เงินได้แล้วก็ส่วนต่างๆด้วยนะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ สถานประกอบการของท่านนะฮะได้ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือสังคมอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยเชิญท่านเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะครับคุณนภาเศรษฐกร มาร่วมรายการด้วยนะสวัสดีครับท่านเลขาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะลุงแจ่ม
ครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่นั่งถัดไปนะครับคือคุณเอกรินทร์สวัสดิ์แวดแวงควงผู้จัดการศูนย์จัดหางานคนพิการพระมหาไถ่ที่พัทยาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับทั้งสองท่านนี้จะเป็นผู้ที่จะมาบอกท่านนะครับว่ามี มาตรการทางภาษีเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตและคนพิการนั้นมีขีดความสามารถแค่ไหนนะครับครับก็เริ่มที่ท่านเลขาก่อนเลยดีไหมครับ
ค่ะ
ครับเห็นว่าตอนนี้ท่านได้ไป ชี้แจงให้กับเจ้าของสถานประกอบการต่างๆว่าเราเนี่ยสามารถที่จะรับคนพิการเข้าไปทำงานแล้วได้สิทธิประโยชน์ต่างๆด้วยเลย
ค่ะ
พร้อมกันไปเลยใช่ไหมครับทำไมถึงต้องไปสถานประกอบการพวกนี้ฮะ
ค่ะ คือจริงๆก็หลังจากที่กฎหมายประกาศใช้แล้วนะคะเราใช้พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ครับ
2550 นะคะ
50ก็5 ปีที่แล้ว
ค่ะ 5 ปีที่แล้วแต่ว่า
โอ้ฮะ
เราประกาศใช้แล้วเราก็มีความ บังคับใช้กฎหมายเนี่ยประมาณสักปีที่แล้วนะคะ
อ๋อครับผม
ตอนนี้เรามองว่ามันเป็นเรื่องใหม่ดังนั้นก็ต้องมีการเตรียมพร้อมกัน
อืม ครับ
พอหลังจากที่ประกาศใช้แล้วเนี่ย
อืม
ก็มีสถานประกอบการก็หลั่งไหลเข้ามาโทรศัพท์มาบ้างมาพบเองบ้าง
ครับอืม
นะคะแล้วติดต่อทางเอกสารบ้างรวมทั้งนะคะคนพิการด้วยนะคะเพราะว่าเข้าใจดีว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่นะคะเพราะว่าในกฎหมายหรือระเบียบเรากำหนดไว้ว่าสถานประกอบการจะต้องรับคนพิการ1
ว่า อืม อ๋อครับ อืม ว่า ครับ
ต่อ 100
หมายถึงไงฮะหมายถึงว่าผมมี
บุคลากร
บุคลากรทำงานในบริษัท200คน
100 คน
ผมต้องรับคนพิการ2 คนถ้าผมมี1,000คน
2 คนใช่ค่ะ ค่ะ
ผมต้องรับ
10 คนหรือเปล่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ10 หรือ 100 คนเนี่ยนะจ๊ะ10
ใช่ฮะ
คนใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ 100คน1คน1,000คนก็10คน
ค่ะค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งใหม่แล้วก็สถานประกอบการบางท่านนะที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ก็มองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าคนพิการมาทำงานเนี่ยจะมีศักยภาพเพียงพอกับค่าใช้จ่ายและคุ้มค่าในการ
ครับ ครับ อืม
ประกอบการตรงนั้นหรือเปล่านะคะ
อ๋ออันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยใช่ไหมครับเพราะว่าธุรกิจมันก็มี
แต่ ใช่ใช่แต่ค่ะ
เขาเรียกอะไรมีธุรกิจมากมาย
กำไรขาดทุนใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมีมากมายเขาก็ต้องการคนเก่งไปทำงาน
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลังจากที่เราคุยกันแต่ว่าสถานประกอบการน่ารักนะคะหลายๆคนก็มองว่าเขาเต็มใจ
ครับ อืม
เพราะเขามองว่าเขามองภาพรวมของประเทศสังคม
ครับ
ชุมชน
ครับ
ถ้าหากว่าคนพิการสามารถพัฒนาศักยภาพตนเอง
อืมฮะ
แล้วก็มีรายได้ดูแลตัวเองได้
ครับ
เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้
อืม
ดังนั้นแสดงว่าเขาลดพึ่งพิง
ครับ
ลดในเรื่องของการพึ่งพิงคนอื่น
ก็เท่ากับช่วยเหลือสังคมไปด้วย
ใช่แล้วก็ลดภาระสังคมด้วยนะคะ
ใช่ไหมฮะ ลดภาระสังคมด้วยเหมือนถ้าคนไทยก็พูดง่ายๆเหมือนได้ทำบุญไปด้วย
ทำบุญไปด้วย
ทำบุญด้วยได้งานด้วย
ได้งานด้วยแล้ว
และได้ลดภาษีด้วย
อันนี้เป็นรองนะคะเพราะว่า
<laughs> อ๋อยังลองใช่ไหม
คุยกับสถานประกอบการบางท่านก็บอกเรื่องภาษีโอเคก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับสถานประกอบการแต่สิ่งหนึ่งที่เขามองว่า
อืม ครับ อืม ครับ
เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเหมือนกับ CSR ที่เราพูดกัน
อืม ใช่
ทำยังไงเขาสามารถช่วยสังคมได้นะคะ
ครับ
ก็เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นคือข้อมูลอาจจะข้อมูลยังไม่ชัดเจน
ว่า
ดังนั้นหลายท่านก็เลยโทรมาถามว่า1 ต่อ 100นี่หมายความว่ายังไง
ครับ
แล้วก็คนพิการขณะนี้เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ที่สามารถจะรับได้หรือจะติดต่อกับใครได้ในเรื่องของ
อืม
การจ้างงาน
ครับ
นะคะดังนั้นก็เลยไปถึงภาษี นะคะ
ทีนี้เอากับปัญหาว่าคนพิการตอนนี้มันมีเยอะไหมครับพิการความหมายคนพิการคืออะไรคือยังไงถึงจะเรียกว่าเป็นคนพิการ
คนพิการ ค่ะเรามีกฎหมายอย่างที่นำเรียนให้ท่านทราบนะคะ
ครับ
ในปี 2550 ในกฎหมายฉบับนั้นก็ พูดถึงความหมายของคนพิการชัดเจนเพื่อเป็นบรรทัดฐานให้
อืม
<coughs> ทุกหน่วยงานเนี่ยยึดถือเข้าใจกันตรงกัน
อ่าใช่
หมายความว่าบุคคลที่มีข้อจำกัดในเรื่องการทำกิจวัตรประจำวัน นะคะมีข้อจำกัดหรือ
ข้อจำกัดในการปฏิบัติ
ในการทำกิจวัตรประจำวันที่มันไม่สะดวกเท่ากับคนปกติ
ครับ
นะคะ
อืม
อาจจะมีความบกพร่องในเรื่องของสายตา การสื่อความหมาย
หู
หูก็คือการสื่อความหมาย
อืม
การเคลื่อนไหวสติปัญญานะคะหรือทางด้านสังคมคือออทิสติก
ครับ โอ้ อืมครับ
นะคะ ค่ะสิ่งเหล่านี้เลยทำให้คนพิการเหล่านั้นนะอาจจะทำกิจวัตรประจำวันไม่ค่อยสะดวกหรืออาจจะ
อืม
ไม่สมบูรณ์เท่าใดนัก
เหมือนคนปกติทั่วไป
ค่ะดังนั้นภาคส่วนต่างๆเข้ามาช่วยสนับสนุนเติมเต็มก็จะทำให้เขาเนี่ย
อืม
สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ดีมากขึ้น
ครับครับ
นะนี่คือความหมายของคนพิการนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ทีนี้เวลาที่จะเข้าไปรับคนทำงานเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมฮะแม้แต่คนปกติก็ตามมันจะต้องมีการฝึกมีการเตรียมที่จะเข้าไปทำงานด้วย
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คนพิการมีการฝึกมีการเตรียมไหม
ค่ะจริงๆถามว่าการจัดหางานเนี่ยมันก็ตรงเลยคือกระทรวงแรงงาน
อืม ครับ
นะคะกระทรวงแรงงานก็มีหน้าที่โดยตรงเรื่องการจัดหางานให้กับคนปกติเลยไปถึงคนพิการด้วยนะคะ
ด้วยอืม
แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่นำเรียนให้ท่านผู้ชมทราบแล้วคุณลุงแจ่มทราบนะคะว่า
ครับ
มันค่อนข้างเป็นเรื่องใหม่
อืม
และเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนนิดนึงในเรื่องของ
ครับ
ไม่ใช่บุคคลธรรมดามาทำงาน
อืม
แต่เป็นคนพิการ
ใช่
ดังนั้นเราก็ร่วมมือกับกระทรวงแรงงานว่าถ้าคนพิการพร้อม พร้อมทุกเรื่องนะก็สามารถเข้าไปทำงานได้เลยนะ
เข้าไปทำงานได้เลย ฮะ
ถ้าคนพิการอีกกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าจะต้องได้รับการ ฝึกทักษะ
ครับ
ในเรื่องของอาชีพหรือเรื่องของความเป็นอยู่ในสถานประกอบการเราก็มีการเตรียมพร้อมเราก็ยินดีนะร่วมกระทรวงแรงงานค่ะ
ครับ แต่คนพิการในความรู้สึกของคนทั่วๆไปนี่อาจจะคิดว่า ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าผมดูจากเมื่อสักครู่นี้อ่านจากรายงานข่าวเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าพาราโอลิมปิกไทยได้เหรียญทองเพิ่มขึ้นอีก1เหรียญจากบ็อกเชีย
ค่ะ
ก็คือกีฬาที่คล้ายๆเปตองของคนปกตินี่นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ยังได้เหรียญทองที่ ปิงปอง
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 ใช่ไหมฮะแล้วยังได้เหรียญเงินอีกนะ คุณประวัติวะโฮลัมเนี่ยบอกว่าได้ wheelchair racing
ครับ
1,500 เมตร
ใช่ครับ
ค่ะ
นะได้แสดงว่าก็ได้ทั้งเหรียญทอง2เหรียญเหรียญเงินได้เหรียญทองแดงก็มีอีกเหรียญหนึ่งใช่ไหมฮะขณะที่คนปกติที่โอลิมปิก
ใช่ครับ
ระดับเดียวกันเนี่ยก็ยังไม่ได้เหรียญทองเลย
ค่ะ
ใช่
ก็แสดงว่าขีดความสามารถของคนพิการนี่ เก่งใช่ไหมคนพิการไทยนี่เก่งนะ ใช่ไหมครับ
ก็ทางด้านกีฬาณตอนนี้ก็ถือว่าเก่งครับ
ครับนี่ยังมีลุ้นว่ายน้ำได้อีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
มีคนว่ายน้ำคนก็เก่งเหมือนกันนะใช่ไหมฮะ
คนพิการทำอะไรทำจริงค่ะ
ครับครับ เป็นไงฮะคนพิการของเราเก่งแค่ไหนตอนนี้
คือถ้ามองถึงเรื่องการจ้างงานนะครับเรามองถึงศักยภาพคนพิการนี่คือเราก็กล้าพูดได้เลยว่าศักยภาพในเรื่องของการทำงานนี่ก็คงจะ
อืม
ไม่แพ้คนปกติเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า
ครับ อืม
ทุกครั้งที่มีคนพิการมาขอรับบริการที่ศูนย์จัดหางานคนพิการพระมหาไถ่เรา
อืม
นะครับเราจะ
ครับ
แจ้งคนพิการเสมอว่าเราต้องมีความขยันคูณสองมากกว่าคนปกติครับ
อืม
อืม
ซึ่งกระบวนการการทำงานของเรานะครับคนพิการที่ walk in เข้ามาหาเราหรือว่าเราเดินออกไปหาเขาตามจังหวัดต่างๆนะครับเนื่องจากว่าคนพิการเนี่ยเขาจะมี
ครับ
ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความพิการปัญหาเรื่องครอบครัวซึ่งผู้ปกครองนี่ยังเหมือนกับยังไม่กล้าให้บุตรหลานออกจากบ้านนะครับเราก็ต้องลงพื้นที่ให้คำปรึกษา
ครับ
นะครับให้คำปรึกษาแล้วก็ถ้ามีคนไหนที่อยากจะทำงานนะครับติดต่อเข้ามาหาเราเราก็จะมีการทดสอบประเมินเบื้องต้นก่อนให้นายจ้างไว้วางใจว่าศูนย์จัดหางานเรามีกระบวนการที่ชัดเจน
อืม ครับ
นะครับทดสอบประเมินเบื้องต้นถ้าคนพิการคนไหนที่มีความรู้ความสามารถพร้อมตามกระบวนการที่ศูนย์จัดหางานเราวางไว้เราก็จะส่งคนพิการเข้าสัมภาษณ์งานทันที
อืม อืมแล้วที่นี่ทำอะไรฮะพระมหาไถ่ศูนย์จัดหางานคนพิการพระมหาไถ่
แต่ถ้าเคสไหน ครับ
ฝึกด้วยใช่ไหมฮะ
ฝึกด้วยครับ
สอนทำอะไรฮะ
เราสอนทางด้านคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์
อืมสอนอะไรฮะพูดคอมพิวเตอร์กว้างเหลือเกิน
นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะมีสอนในส่วนของหลักสูตรการพัฒนาระบบสารสนเทศนะครับ
ทำอะไรฮะ พัฒนาระบบสารสนเทศคือการเก็บข้อมูล
ใช่ครับ เมื่อคนพิการฝึกอาชีพในหลักสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไปทำงานทางด้านเขียนโปรแกรมเขียนเว็บไซต์ดูแลระบบคอมพิวเตอร์
อ๋อ ครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของหลักสูตรคอมพิวเตอร์ธุรกิจภาษาอังกฤษนะครับซึ่งท่านเลขาก็เคยไปดูงานแล้วนะครับ
เป็นยังไงฮะครับ
ก็จะเป็นการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อืมครับ
นะครับแล้ว จบไปน้องๆก็จะไปทำงานทางด้านประชาสัมพันธ์งานด้านสำนักงาน
อืม ครับ
หรือว่าไปเป็น เขาเรียกว่าอาจารย์สอนคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก
ครับ
นะครับซึ่งน้องๆเขาก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้
อืม
ตามความสามารถของแต่ละบุคคลออกไป
ครับ
ครับอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งเราฝึกให้ก็จบไปก็จะไปทำงานเป็นช่างประจำโรงแรมประจำโรงงาน
ครับ
ครับ2 ปีหลักสูตรที่เราเปิดฝึกอาชีพให้กับเขาเหล่านั้น ทางเราจะมีที่พักพร้อมกับอาหารให้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม ครับ
นะครับถ้าคนพิการคนไหนนะครับสนใจจะมาฝึกอาชีพกับทางเรานะครับเราก็ยินดีนะครับเปิดรับสมัครตลอดปีเลยนะครับรับสมัครตลอดปีเมื่อเขาเหล่านั้นฝึกอาชีพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะถูกส่งมาที่ศูนย์จัดหางานคนพิการพระมหาไถ่
อืม ครับ ครับ อืม
ทางเราเป็นสื่อกลางนะครับในการประสานงานระหว่างนายจ้างกับคนพิการให้ได้มาเจอกันมาพูดคุยกัน
ครับ ครับ แต่ทราบว่าที่นี่เก่งมากในด้านของการซ่อมคอมพิวเตอร์อย่างเช่นมีคนจะบริจาคคอมพิวเตอร์ใช่ไหมฮะที่ใช้
คอมพิวเตอร์
ครับ
แล้วที่ยังพอมีสภาพดีที่นี่สามารถ
ครับ ครับ
modify เขาเรียกอะไรปรับ เป็นเครื่องใหม่ได้อะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะ
ซ่อมได้ ใช่ครับใช่ครับเราสามารถ
ขีดความสามารถขนาดนั้นเลย
เราสามารถซ่อมคอมพิวเตอร์ได้
ครับ
นะครับก็คือเหมือนกับว่าเครื่องที่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับเอาไป
อืม
เขาเรียกว่าอาจจะให้ทางบริจาคหรือว่าสนับสนุนงานของมหาไถ่เราก็สามารถซ่อมได้หรือว่าบุคคลทั่วไปจะให้เราซ่อมเราก็ยินดี
ครับ
ครับก็เป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงาน คืนกำไรให้กับสังคมเพราะว่าสังคมก็ให้การสนับสนุนมหาไถ่เราแม้กระทั่งทางพก.ที่ท่านเลขา
อืม ครับ
ดูแลอยู่นะครับซึ่งล่าสุดเราก็ทำโครงการร่วมกันก็คือเป็นโครงการ
อืม
เตรียมความพร้อมคนพิการก่อนเข้าทำงานในสถานประกอบการครับก็ทำร่วมกัน
อืม ครับ อืมครับ
นำร่อง30เคสครับซึ่งก็ได้งานทำไปทั้งหมด30เคสเหมือนกันก็จะแตก
ใช่
อืม
ต่างกันออกไป
ครับ
ก็เป็น
ครับ
partner ที่ใกล้ชิดกันมากโดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายการจ้างงานเพราะว่านี่เป็นศูนย์ใหญ่เลยนะคะ
ทำไงฮะ ครับ
ศูนย์ใหญ่ในการรับคนพิการจากที่ต่างๆแล้วมาฝึกอาชีพเตรียมพร้อมในสถานประกอบการเข้าสู่สถานประกอบการ
เพื่อจะเข้าสู่ อ๋ออย่างที่ว่านี่ใช่ไหมสารสนเทศเป็นโปรแกรมเมอร์
ใช่เลยค่ะ
ใช่ครับ
เป็น
อ่า call center ฮะ
ภาษาอังกฤษเป็น call center รับโทรศัพท์
reception
อะไรอย่างนี้ได้
อะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะ
อืม
คือเราจะเตรียมความพร้อมให้กับคนพิการทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพทั้งภายในและ
ครับ
อ่า
ภายนอก
ฮะ
ครับผม
อืม
การทำประวัติส่วนตัวการตอบคำถามนายจ้างคือเราจะเตรียมให้หมดเลยทุกอย่าง
ครับ อืมฮะ
นะครับแล้วก็
อย่างน้อยสุดก็เตรียมมันปมด้อยอยู่แล้วคนพิการเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะตรงนี้ยิ่งต้องเตรียมมากๆเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
แม้แต่พ่อแม่ก็ไม่อยากให้ลูกออกมาจากบ้านด้วยซ้ำไป
อืม
บางครั้ง
ไม่อยากให้ใครเห็นไม่อยากให้ใครรู้ว่า
ความคิดที่ไม่ถูกฮะ
ครับบางครั้ง
ลูกมีลูกพิการ
ใช่
พ่อแม่เขาเรียกว่าพ่อแม่
ใช่
ครับ
ทำลายฉันมากกว่าคือเหมือนกับว่า
อืม
รักลูกมากแล้วก็ไม่อยากจะให้ลูกออกจากบ้านลูกคนเดียวเลี้ยงได้
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าพ่อแม่ไม่อยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่อย่างไรแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะสนับสนุนนะครับให้คนพิการได้ออกจากบ้านมาหาเราเถอะเรามีความพร้อมทางด้าน
อืม ครับ ครับ
บุคลากรเรามีความพร้อมทางด้านสถานที่ที่จะช่วยเหลือคนพิการให้เขามาฝึกอาชีพกับทางเรา
อืม ครับ ครับ
ระยะเวลา2 ปี
อืม
กับอนาคตใหม่ที่จะมีขึ้นผมว่า
ครับ
ผู้ปกครองน่าจะมีความ
อืมใช่
ภาคภูมิใจใน
อืม
คนพิการคนหนึ่งสามารถ มีงานทำ
ครับ
สามารถเลี้ยงตนเองได้โดยที่ไม่เป็นภาระด้านครอบครัวและสังคมผมว่า
ใช่
อ๋อเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุด
อันนี้ผู้ปกครองน่าจะภูมิใจ
ค่ะใช่
ใช่ครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็ ยังดำเนินการอยู่นี่เป็นเอกชนใช่ไหม
ของเราเป็นมูลนิธิภาคเอกชน
มูลการ
เป็นมูลนิธิภาค
ครับ
เอกชน
เอกชนที่
ครับ
ที่พระมหาชัย
ทำอยู่
ครับ
อืม
คือเราส่งคนพิการไปทำงานในสถานประกอบการแล้วนี่เราไม่ได้ส่งเลยครับ
เท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
เราปัจจุบันมากกว่า 3,500 คน
อ๋อครับ
ที่เราส่งคนพิการเข้าทำงาน
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนก็ต้องยอมรับว่าการจ้างงานคนพิการนี่ค่อนข้างลำบากนะครับซึ่งแต่ว่าตอนนี้เปิดกว้าง
อืมฮะ ครับ
ครับแล้วก็เราส่งคนพิการเข้าทำงานในสถานประกอบการเราจะมีการติดตามผล3 เดือน6 เดือนแล้วก็1 ปี
อืม
เราติดตามผลโดยการลงพื้นที่ออกเยี่ยมสถานประกอบการด้วย
เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าประสิทธิภาพของคนพิการนั้นสร้างความพึงพอใจได้แค่ไหน
ครับ
ครับแล้วสิทธิประโยชน์ที่เมื่อกี้เราพูดค้างอยู่นั้น
ภาษีค่ะ
มากน้อยแค่ไหนนะครับอีกสักครู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ